สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปปลาวสบายดี วันนี้นะคะเรามาเล่น pick a card กันเหมือนเดิมนะคะ เอ่อส่องคนที่หายไปนะคะ คนที่หายไป คนที่เงียบไป คนที่หายสาบสูญ คนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร no contact นะคะ อืมนะเขาเอ่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่เคยมีนะคะ เป็นแบบไหนสำหรับพลังงานสำหรับเอ่อความสัมพันธ์กับคุณกับเขานะคะ จะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์นะคะในอดีตนะ เป็นการเช็คพลังงาน energy เอ่อเช็คความแม่นยำหรืออะไรประมาณนี้ มีข้อความนะคะที่เขาอืม เขาฝากมาบอกว่าอะไรนะคะ เป็นข้อความนะสิบใบทั้งหมดนะคะ ข้อความที่เขาจะบอกคุณนะคะ เอาละค่ะ พลังงาน energy นะคะ เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปนะคะ บางครั้งก็อาจจะตรงบ้าง บางครั้งก็อาจจะไม่ตรงนะคะสำหรับคนที่ เอ่อมีใครสักคนหนึ่งที่เคยหายไปจากเรานะคะ เขาคนนั้นเราอยากจะเล่นรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ Energy ดีที่หนึ่งนะคะ ดีสอง และ ดีที่สามนะคะ เลือกจากพลังงาน Intuition ของคุณกดแรงดึงดูด หรือไพ่ใบที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนั่นเองนะคะ เมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มพลังงาน Energy ดีที่หนึ่งกันเลยค่ะ ไป ดีหนึ่งกันเลยนะ สวัสดีค่ะ พลังงาน Energy ดีที่หนึ่งนะคะ ดีที่หนึ่งนะ <coughs> no contact นะคะ ส่ง เออไม่ใช่ ขออภัย ส่องนะ ส่องคนที่หายไป ส่องความรู้สึกเขา เขาฝากมาบอกว่าอะไรบ้างนะคะ อืม คนที่หายไป อืม Knight of Wands นะ อ่ะ ไพ่ใบแรก Knight of Wands นะ อืม Page of Cup ไพ่ใบที่สอง ความสัมพันธ์ของคุณในอดีตนะคะ พูดคุยนะ เป็นคนที่หน้าตาน่ารัก รูปร่างน่ารักนะคะ อาจจะเกี่ยวพันสัมพันธ์กับ กับคุณเกี่ยวกับการงานก็ได้นะ มีความรักอยู่ตรงนี้ อืม มีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ อาจจะมี พลังงาน พลังงาน energy มันเหมือนความสัมพันธ์ที่แรกๆเริ่มเริ่ม ความสัมพันธ์คนที่รู้จักกันในที่ทำงานก็ได้นะคะ มีอะไรที่ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่แรกๆเริ่มเริ่ม ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผย แต่มันก็เป็นความรักนะคะ เป็นความรักอยู่นั่นแหละนะคะ อืม เป็นความรักนะ ใครบางคนอาจจะนะคะ เอ่อ เดินออกจากกันไปแล้ว อืม มีความเครียดวิตกกังวลนะคะ ในความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีความเครียดนะ ความเครียดวิตกกังวล เขาคนนั้นอาจจะเอ่อย้ายสถานที่ย้ายหน่วยงาน มีการเคลื่อนที่พลังงานของตัวเขาไปข้าง ไปข้างหน้านะคะ ห่างจากคุณไป <coughs> มีความรู้สึกเหมือนโดนหักหลังผิดหวังรักสามเศร้าทำให้เจ็บปวดคำพูดและการกระทำของเขานะคะ การพูดคุยนะคะมันเหมือนมีความต่างวัยนะคะ ความสัมพันธ์เอ่อมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเด็กๆความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนสมัยทำงานสมัยเรียนก็ได้คนในอดีตนะคะ มันต้องใช้ความอดทนความพยายามความเก่งในระดับ อดทนในความสัมพันธ์มากเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็กลับนะคะอืมยังยึดติดอยู่กับพลังงานคิดวนเวียนไป พลังงาน energy ดีที่หนึ่งนะคะยังมีความยึดติดเอ่อยึดติดตัวเขาเองก็ได้ก็อาจจะอยากจะยึดติดอยู่กับคุณก็ได้อาจจะมีความรู้สึกเศร้าเสียใจเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดอะไรประมาณนี้ก็ได้ใครบางคน ได้รับข้อความข่าวสารจากใครบางคนที่หายไปและรู้ยังอาจจะมี energy ของใครสักคนหนึ่งที่ทักมานะคะ พลังงาน energy ดีที่หนึ่งนะทีนี้เรามาดูว่าส่องสำหรับคนที่หายไปเขาเอ่อ เขาฝากมาบอกอะไรบ้างนะคะเขาฝากมาบอกอะไรคุณบ้างความรู้สึกของเขาที่เขาอยากฝากมาบอกนะเราจะดูพลังงาน energy ข้อความนะ อ่ะแสดงว่าตัวเขาต้องมีความเด็กกับคุณรักคนแก่มันผิดตรงไหน หัวใจผมมีเพียงแต่คุณตลอดไปอืมเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนเขายังยึดติดคุณอยู่นะสี่สี่เหรียญนะแล้วเราจะได้พบกันนะมี energy ของ Page of Cup การส่งข้อความข่าวสารอัศวิน of Swords แล้วก็อัศวินไม้อาจจะเป็นการพุ่งเข้ามาส่งข้อความหรืออยากกลับมาหรือติดต่อสื่อสารหรือมีความหวาดระแวงมันเหมือน energy ของการย้อนไปในเรื่องราวของในอดีตเป็นความรู้สึกของเขาก็ได้หรือเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้การดูไพ่ภาพรวมพลังงานอาจสลับกันได้มี energy พลังงานของการอยากกลับเข้ามานะคะแต่มันยังมีความลังเลใจสับสนในหัวใจของเขานะคะอืมสองเหรียญนะอ่าแสดงว่าคุณ คำว่าพี่จะพิสูจน์ไหมว่าไม่ได้รักผมนะคะก็แสดงว่ามันเป็น energy ของผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณผู้ชายนะอืมแบบนี้มากกว่านะ ถึงเธอจะกุมมือฉันช่วงสั้นๆแต่จะกุมหัวใจฉันตลอดไปอ่ะมีพลังงาน Page of Swords ก็เป็น energy ตรงกับอันนี้นะอืม คิดถึงคิดถึงเสมออยากกอดอยากทำให้มากกว่านั้นนะคะอืมนะมี energy พลังงานของหกถ้วยก็คิดถึงความรักเก่าหนึ่งถ้วยความรักความรู้สึกที่มันเหมือนคิดถึงนะคะ ถึงอยู่ไกลแต่ก็คิดถึงทุกเวลาที่ยังหายใจนะอันนี้เป็นคำ เป็นคำฝากมาสำหรับคนที่หายไปนะอืมหายไปเงียบไป no contact ไม่มีการติดต่อสื่อสารนะเราเปิดสิบข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะเขาฝากมาบอกว่า หยุดทำร้ายผมสักทีนะคะ อาจจะเป็น energy พลังงานสิบดาบนะคะ กับอัศวิน of Swords ก็ได้นะ คำพูดการกระทำหรือความรู้สึกที่เขามันมีอยู่ในหัวของเขาที่เขายังยึดติดภาพลักษณ์ที่เคยมีคุณก็ได้เนาะ อาจจะเป็น อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีอิทธิพลในใจเขาอะมันก็เลยเหมือนว่าลืมลืมคุณไม่ได้ เขาก็เลยเหมือนส่งข้อความแบบนี้มาว่าหยุดทำร้ายผมสักทีนะ เอาล่ะ สุดท้ายผมก็ยังอยู่ที่เดิม เพิ่มเติมคือคิดถึงมากขึ้น อืมนะคะ อยู่ที่เดิมนะ สี่เหรียญกอด กอดความรู้สึกที่เคยมีคุณไว้ในอดีตนะ คิดวนเวียนอยากกลับมานะคะ การไม่ได้บอกความรู้สึกของฉันจริงๆ ทำให้นะคะฉันเจ็บปวดได้ถึงเพียงนี้นะคะ อืม ความที่อาจจะ ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกนะคะ เจ็บปวดนะ ความรักความสัมพันธ์เดินออกไปจากกันแล้ว หรือทำเป็นเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้เหมือนเหมือนเขาจะไม่ได้ซีเรียส มันเหมือนความสัมพันธ์ที่เล่นๆฉาบฉวยอะไรในความรู้สึกของคุณในอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นตัวคุณที่มันเหมือนว่า จริงๆหรอเขาไม่รู้สึกกับฉันหรออะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ สิบดาบ ก็อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ว่าการไม่ได้บอกความรู้สึกของฉันจริงๆ ทำให้เขาอะกับคุณได้จากกันไป เป็น energy ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือมันเหมือนเป็นข้อความข่าวสารสำหรับใครบางคนที่เอ่อรอการติดต่อสื่อสารกับคนคนหนึ่งที่หายไปนานมาก หายสาบสูญอะไรแบบนี้นะคะ คนที่หายไป คนที่เงียบไป เราก็อยากรู้ความรู้สึกของเขา อืม นะคะ อาจจะเป็นกำลังใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง หมอแจนก็อยากจะทำให้นะคะ ทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ อืม สเต็งนะคะ กับ Mountain นะ อืม ภูเขานะคะ สูง อืม เขาสูงเสียดฟ้า ความอดทน ความเดียวดายนะคะ ความเหน็บหนาว ความแห้งแล้ง ความเข้มแข็ง การรอคอย อืม นะคะ ความอดทน อืม นะคะ ความอดทน การรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือเราต้องใช้ชีวิตด้วยความอดทน ความเจ็บปวดมันก็เป็นบทเรียนให้เราอยู่นั่นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวขอดู คำแนะนำนิดหนึ่ง ตอนแรกว่าจะไม่ให้คำแนะนำนะ พอดีมีสิบดาบออกมา อ่ะ ขอไพ่หนึ่งใบนะ ขอไพ่หนึ่งใบนะคะ เป็นคำแนะนำแล้วกันนะ อ่า เขาบอกว่า อืม พอดีตรงนี้สองเหรียญนะ สองเหรียญเช้ง อ่ะ เช้งพลังงาน เปลี่ยน energy ปรับสมดุลนะคะ อืม นะ เป็นพลังงานสีส้มนะคะ เช้งนะ ก็ ปรับสมดุล ปรับ balance นะคะ ความรักความรู้สึกนะ ปรับสมดุลนะคะ ความรักกับความทุกข์ ชั่งน้ำหนักนะคะ แบบนี้ก็ได้ การ เกิดความเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะอืมการเกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงาน energy นะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะในชีวิตของคุณ น่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีแหละนะคะ อืม อันนี้เป็นคำแนะนำนะ ปรับ balance ปรับสมดุลนะคะ อืม โอเคนะคะ ขอให้มีความสุขนะ คลิปเอ่อดีที่หนึ่งมี energy ของ Strength ก็ราศีสิงห์นะคะ อาจจะเป็นของเขาไหมดาวศุกร์ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์นะคะ หรือพลังงานไพ่อาจจะเป็นตัวคุณผู้ที่เลือกดีที่หนึ่งก็ได้นะคะ ราศีสิงห์นะอืมเป็นคนมุ่งมั่นมี passion นะ เป็นคนที่เก่งทำอะไรเก่งนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง การมีอีโก้ ความมีอีโก้ ความเข้มแข็ง บางครั้งก็อาจจะปากหนัก บางครั้งก็เป็น energy ที่นะคะ พลังงานชาวธาตุไฟนะ คิดเร็วตัดสินใจเร็วหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม นะคะ โอเค ในท้ายที่สุดนะคะ ก็ขอให้มีความสุขแล้วกัน ท่านใดที่ยังติดกับดักกับความรักความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกเจ็บปวดหัวใจอยู่ ก็ปรึกษาดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยดีกว่า จะได้สบายใจขึ้นได้คำตอบที่ชัดเจนเป็นแบบของคุณเองนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่เรามีคลิปวิดีโอถัดไปจะได้รับชมก่อนใคร ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีที่สองนะคะเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ดีที่สองอ่ะ river แม่น้ำนะ อ่ะ ดีเอ่อ คลิปนี้นะคะ ส่องคนที่หายไปนะคะ เขาฝากมาบอกว่าอะไรนะคะ อืม นะ ส่องคนที่หายไป เขาฝากมาบอกว่าอะไรบ้างนะคะ เป็นข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ไพ่ใบแรกนะ อืมตอนนี้เขาอาจจะอยู่ต่างจังหวัด มีสถานที่อยู่ใกล้น้ำนะ ชลบุรีระยองอะไรแบบนี้ การเดินวันเวลาที่ผ่านไปอย่างเนิ่นนานแล้ว หรือวันเวลาที่ผ่านไปนะคะ วันเวลาที่ผ่านไป มันจะทำให้ปัญหา เขาบอกว่าวันเวลาจะทำให้เราลืมใครสักคน อาจจะไม่ได้จริงเสมอไปนะคะ อืม อาจจะไม่ได้มีการเคลียร์ อาจจะออก อาจจะเงียบหายจากกันไปเลย เขาบอกว่าวันเวลาจะทำให้เราลืมความรักความสัมพันธ์การตัดสินใจเดินจากใครสักคนไป ความรักความสัมพันธ์นะ มีพลังงานราศีมิถุน เขาหรือเธอนะคะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ความรักที่มันเป็นตัวเลือก ความรักที่เจอคนที่มี เอ่อ อืม มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ เราอาจจะเข้าไปในวง วงเวียนวัฏจักรกับคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วเราก็เข้าไป มันมีแรงดึงดูดในความรู้สึกนะคะ ของเรา อืม นะคะ ความดึงดูด เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ หรือมีไลฟ์สไตล์อะไรที่เราชอบถูกใจหรืออะไรก็แล้วแต่ในอดีตที่ผ่านมานะคะ The Tower นะ การพังทลายของความสัมพันธ์ การจับได้ว่าความรักซ้อนนะ อืม ศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ ความถูกผิด ความผิดชอบชั่วดีนะคะ ศีลเสมอกันหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือเราเจอกับคนที่ศีลไม่เสมอกันกับเราหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเหมือนมีกฎ กฎอะไรอะกฎของศาสนาประเพณีวัฒนธรรมกฎความดีงามหรืออะไรต่างๆ มันมาเป็นข้อจำกัดก็ได้ ผู้ใหญ่หลักศาสนาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม มีราศีมิถุนแล้วมีเอ่อพลังงาน energy ราศีพฤษภนะคะ อืม เป็นครูบาอาจารย์ คนสอนหนังสือหรืออะไรแบบนี้ หรือพลังงานราศีพฤษภนะคะ หรือตอนนี้เป็น energy ของตัวคุณ พยายามตั้งแต่เลิกไปความรักความสัมพันธ์ พยายามแบบ ไม่ไม่เอ่อไม่ได้สนใจเกี่ยวกับความรักอะไรแบบนี้แล้วก็ เอ่อ มามาสนใจเกี่ยวกับตัวตนของคุณเองศีลทานบารมี ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระอะไรแบบนี้นะ วิปัสสนาอะไรแบบนี้ อืม นะ energy พลังงานดีสองนะ คือมันเหมือน ทางโลกไม่เอาแล้ว อืม เบื่ออะไรเงี้ย ค่อนข้างเหมือน เบื่อหน่ายอะไรแบบเนี้ย เบื่อหน่าย เดินออกจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง ความรักเหมือนเหมือน energy ของ ไม่ไม่อยากสนใจ อืม ไม่อยากสนใจตรงนี้ บางคนถ้ามีอายุเลย สี่สิบ ไปแล้ว อาจจะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอะไรอย่างงี้มากกว่า เหมือนตกผลึก เหมือนตกผลึกกับความเป็น มนุษย์ผู้คนทั่วๆไปเนี่ย ไม่ไม่ได้ต้องการแบบนั้นแล้ว ต้องการ อีกขั้นหนึ่งของระดับ จิตวิญญาณที่สูงขึ้น อืม ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเรื่องอะไรพวกนี้แล้วนะคะ อืม โอเค มาดู energy ต่อไป อืม เขาหรือเธอคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีพลังงานราศีเมษ การเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ความเศร้าเสียใจ บางครั้งเรารู้สึกเหมือนว่าเราเจอใครสักคนหนึ่งเรา เรารู้สึกเหมือนว่า เออ เราโชคดี เราเจอคนคนนี้ แต่บางทีมันไม่เป็นไปตามที่เราใจต้องการ เราเสียใจนะ เราเสียใจอดีตนะ รักสามเศร้าเราสามคน เขาเป็นคนที่เหมือนเอาแต่ใจตัวเอง บางคนก็ในความสัมพันธ์คนคนนี้ ดูผลประโยชน์ของตัวเองเป็นใหญ่นะ อาจอยากจะอยู่กับใครก็ได้ที่ทำให้ตัวเขาเหมือนว่าดู เอ่อ เขาเรียกว่า ยอม ยอมอยู่ใต้อำนาจ ยอมอยู่ใต้อำนาจในความสัมพันธ์ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ เปรียบดังตัวเองเหมือนเป็นพระราชา ให้เรายอมสู่ฮกอยู่ใต้อำนาจของเขา ไม่ว่าเขาจะต้องการสิ่งใด เราจะต้องหาให้เขา เขาอาจจะต้องการแบบนั้น แต่เราเป็นคนที่เก่งพอ เป็นคนที่ฉลาดพอ ไม่ได้ยอม ไม่ได้ยอมอยู่ใต้อำนาจเขานะคะ อืม มีความเสียใจเศร้าใจในความรักความสัมพันธ์ ในความเสียใจในความรักสามเศร้าคำพูดและการกระทำของเขา คุณเดินออกมานะ เขาบอกว่า The Fool เดินไปข้างหน้านะ ฉันจะเดินไปข้างหน้า เคลียร์ energy ศูนย์ เพื่อเริ่มต้นใหม่ พังทลายความสัมพันธ์ไปหมดเลยนะ พัง อ่า ในความสัมพันธ์นี้หยุดพังทลายออกไปแล้วนะคะ อืม มันเป็นการจับได้โป๊แตกหรืออะไรแบบบางสิ่งบางอย่าง ก็บอกว่านะ เราโฟกัสแต่เรื่องนะคะ ความสำเร็จเรื่องงานหรือเรื่องคนที่ เอ่อ การรอคอย การรอคอยที่จะพัฒนาในชีวิต พัฒนาการงานการเงินการเดินทางหรืออะไรของคุณนะคะ หรือพัฒนาในทางชีวิตจิตวิญญาณของคุณขึ้น อืม เพื่อให้ตัวตนของคุณจิตใจ จิตใจเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไร up level อืม up level ของทางธรรมอะไรแบบนี้มากกว่านะ อืม ตัวตนของ เอ่อ อืม ดีที่สองนะ ถ้าถามว่าเขาฝากมาบอกอะไรเราจะเอาเป็นข้อความนะคะ ข้อความรักสิบใบนะ ข้อความ ในนี้มีราศีอะไรบ้าง ราศีมิถุน ราศีพฤษภ ราศีเมษนะ อ่ะ ข้อความนะ เขาบอกว่า พี่ใจร้าย อ่ะ ในหัวใจพี่มีผมอยู่บ้างไหม อืม ความสัมพันธ์เป็นพลังงาน energy ความรักที่ต่างวัยได้นะคะ ความรู้สึกสวนทางกับการกระทำ อืม นะคะ ฉันอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลา แต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณนั้นอยู่ในหัวใจเสมอ อืม นะคะ คิดถึงผมบ้างไหม ฉันเฝ้ามองเธออยู่ ช่วงนั้นถึงแม้จะแสนสั้นแต่ยังคงงดงามในความทรงจำผมเสมอๆ ถ้าผมกล้าพอ อืม มันเป็นพลังงานของ อาจจะไม่ได้บอกความรู้สึกหรือไม่ง้อ มีอีโก้ เขาอาจจะมีอีโก้อะไรบางสิ่งบางอย่างเยอะนะคะ ไม่คิดจะไปหาผมบ้างหรอ ไม่รู้ต้องทำอย่างไร อืม นะคะ ไม่รู้ต้องทำอย่างไรนะ อืม เป็นการตัดสินใจอะไรไม่ได้นะ สองสิ่งสองอย่าง สองตัวเลือกนะคะ The Lover ขึ้นมานะ เอาละนะคะ เรามาดูซิคำแนะนำมีไหม คำแนะนำนะ พลังงาน ดีที่สองนะคะ movement คือหมุน move on อ่ะ อืม การเคลื่อนตัวไปของสายน้ำวันเวลา วันเวลาสายน้ำวัฏจักรนะคะ river นะ แม่น้ำ อืม ลำคลองสายน้ำ สายน้ำก็ต้องไหลไป มันไม่ได้ย้อนกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ย การเคลื่อนที่ การเคลื่อนตัว การเคลื่อนพลังงานไปข้างหน้านะคะ อืม นะ เอาละนะ เขาบอกว่าโอเค ได้ไพ่ที่ดีนะ แสดงว่าคนกองนี้ในสิ่งที่ผ่านมาอ่ะมันเป็นซึ้งพลังงาน energy ของน้ำจริงๆด้วย ใครบางคนกำลังเดินทางอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัด เดินทางข้ามจังหวัดมีสถานที่ใกล้น้ำไหว้พระใกล้น้ำ หรือนะคะเคลียร์ energy พลังงานกับอะไรที่มันเป็นสถานที่ใกล้น้ำเนาะ หรือพลังงานชาวธาตุน้ำ เอ่อ มีนกรกฎพิจิก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่ล้างหรือเคลียร์พลังงาน energy ความทุกข์ความเศร้าความเจ็บปวดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ คุณต้องซึ้งพลังงาน energy กับ สถานที่ใกล้น้ำอะไรที่มันเป็นน้ำนะคะ แบบนี้ได้หรือช่วงนี้ถ้าดื่มน้ำน้อยก็ดื่มน้ำเนาะแสดงว่าใครบางคนอาจจะต้องมีพลังงาน energy ของความที่เป็นธาตุดินเยอะมาก แล้วก็ธาตุไฟนะ เวลาที่เรา เอ่อมีความรู้สึกที่ทุกข์เศร้าเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้อง เหมือนเรานั่งเรือเพื่อข้ามเกาะไปเกาะหนึ่ง มันจะมีพลังงานลมแล้วก็พลังงานของน้ำเพื่อเพื่อพัด พัดพาอารมณ์ feeling ความรู้สึกของเราให้หายทุกข์ใจ มันจะเป็นการ clean energy clean พลังงานทำให้เราเหลือ energy ของเนี่ยมันเป็นน้ำหมดเลยอะนะ แสดงว่าต้องเป็นพลังงานแบบนี้ ถ้าใครยังไม่สามารถเดินทางได้เอ่ออยู่ที่บ้านก็ ฟังคลิปที่มันเป็นเหมือนคลื่นคลื่นทะเลคลื่นน้ำคลื่นอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบนี้ก็ได้นะคะอืมเวลานอนหรือฟังเสียงฝนตกอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราจิตใจผ่อนคลายเบาสบายนะ อันนี้เป็นคำแนะนำนะคะ เอาละค่ะในท้ายที่สุดก็ขอให้มีความสุขนะคะ พลังงานดีที่สองนะคะ อันนี้เป็นการเช็ค energy นะคะ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ทุกข์ไม่เศร้าเสียใจหรือดราม่าอะไรอะไรนะคะ ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคล แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ขอคุณที่พร้อมโอน โปรดกรุณาดูราคาให้ชัดเจนก่อนนะว่ามีอะไรอย่างไรบ้างนะคะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจกด Subscribe แล้วก็อยากได้รับชมคลิปในโอกาสถัดไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกดีที่สามนะคะ เอาละนะใครเอ่อส่องคนที่หายไปคนที่เงียบไปคนที่หายสาบสูญนะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ Page of Wands นะ Energy พลังงานของคุณนะคะ ติดต่อเกี่ยวข้อง กันกับที่ทำงานนะ อืม ที่ทำงานเป็นความสัมพันธ์แรกๆเริ่มๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์จากเพื่อนร่วมงาน ใครบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ เป็นคนมีพลังงานธาตุลมนะ มีอีโก้มากๆนะ คนนี้นะ อืม นะ พูดตรงพูดจริง ความสัมพันธ์แค่แรกๆเริ่มๆ การหยุดนิ่งหายไปในความสัมพันธ์ มีการช่วยเหลือกันเรื่องการงานนะคะ อืม นะคะ มีใครบางคนนะคะ มีเจ้าของของตัวเองแล้ว อืม มี เอ่อ เขาเรียกว่ามีคนของตัวเองแล้ว อืม นะคะ ความสัมพันธ์ต้องหยุดชะงัก ไม่สามารถไปต่อได้ ความสัมพันธ์ที่เหมือนต้องคีปไว้ในสถานการณ์แค่เพื่อนร่วมงานนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันจะไปต่อไม่ได้ มันมีความโดดเดี่ยวเหน็บหนาวในความสัมพันธ์ในความรักในความสัมพันธ์ที่คุณเจอ เรารู้นะคะ ตัวเขาหรือตัวเราก็ได้ อาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วที่มันเป็นถูกต้องตามกฎหมาย จดทะเบียนสมรสอะไรแบบนี้นะ พยายามตัดใจใช้ความรู้สึกตัดใจ ความสัมพันธ์ที่เพิ่งแรกเริ่มเริ่มขึ้นที่เรารู้สึกดีต่อกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม ความสัมพันธ์หรือมิตรภาพอันนี้ที่เราคุยกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเกี่ยวเนื่องมากับงานนะ เราก็มีอีโก้ของเราเหมือนกันนะคะ อืม ถ้าเขาไม่ทักเขาอยากหยุดนิ่งก็หยุดนิ่งไปหรืออะไรแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่า วนเวียนอยู่ในความรู้สึกนะคะ มิลกี้เวย์นะ มันเหมือนหมุนวนหมุนวน อืม นะ หมุนวนในความรู้สึกของคุณ เอาล่ะ มีราศีตุลราศีเดียวนะ เขาฝากมาบอกว่าอะไรบ้างคะ คนที่หายไป คนที่นิ่งไป เงียบไป หายสาบสูญ ข้อความรัก เขาบอกว่า <coughs> ขออภัย คิดถึงคำนั้นที่พูดแต่ในใจนะคะ ก็เป็นคนมีอีโก้เยอะไง อืม หรือบางทีก็ จะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ ก็พูดในใจไง อืม อ่า ฝากความยินดีทุกเรื่องราวของความสำเร็จนะคะ ดีที่สามนี้ บางคนอาจจะ วิกตอรี่ขึ้นไม้เท้า หกไม้เท้า ความสำเร็จของการงานของคุณหรือเปล่านะคะ ฉันเหนื่อยกับการรอคอยเธอเหลือเกิน อ่า อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มากกว่านี้นะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย นิ่งเฉยสนิท ฉันอยากนอนกอดเธอทั้งคืน อืม ผมไม่ได้อยากไป แต่พี่ไม่ได้รั้งไว้ อ่ะ โอเค มี energy ความสัมพันธ์ของ อืม บางทีมันเหมือนก็มีอีโก้ ไม่ได้พูดความรู้สึกความในใจ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ ฉัน เอ่อ มันเจ็บนะคะ ปล่อยวาง แต่บางครั้งมันเจ็บกว่าที่ต้องยึดติด อืม ก็ยังยึดติดไว้ ฉันรอเก่งนะ อืม ถ้ามีใจก็ทักมา ฉันถวิลหาเธอทุกคืนวัน ทรมานแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรักต่อไป โอเค เว้นดาวเดือนบนฟ้านอกนั้นฉันมอบให้เธอ อืม อันนี้เป็นข้อความนะที่เขามาบอกคุณนะคะ อืม เป็น energy ประมาณนี้ เอาละนะคะ เรามาดูต่อสิว่า อืม เอ่อ ไพ่คำแนะนำขอหนึ่งใบนะสำหรับ อืม โอเค อ่ะ ไพ่หนึ่งใบ winter นะ อากาศหนาวเย็นหิมะตกเลย มันเป็นคู่กับไพ่ใบนี้เลย มันเหมือนว่าความรักความสิความความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มันเหมือนว่า อืม ความเหงา ความ ความเหงา ความเดียวดาย ความเหน็บหนาว ความไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ มันไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์ที่โดนแช่แข็ง ความสัมพันธ์ที่มันหมุนวน เรากำลัง มันเหมือนน้ำวน ที่ มี energy ที่เราจะต้องใช้พลังกายพลังใจที่เข้มแข็งที่ตัดสินใจ เพื่อไม่ให้เราโดนกระแส กระแสของอะไร เอ่อ กระแสของความต้องการ ในความรักในความสัมพันธ์ ใครบางคนอาจจะรู้ว่าความสัมพันธ์มันไปไม่ได้แล้ว ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนหมุนวน ไม่ไปไหน อยากพัฒนาแต่ก็ไม่พัฒนาไปไม่ได้ เหน็บหนาว อืม ต้องดูแลตัวเอง รักตัวเอง อยากได้รับความรักความอบอุ่น แต่มันไม่เคยมีให้เราในตรงนั้น อะไรแบบนี้ เออ มันขึ้น winter เลยอะนะคะ อืม นะ ก็ โอเคนะคะ ก็ไม่มีอะไร อย่าซีเรียส ไม่ต้อง take serious นะ ก็ ให้ขอ ขอให้มีความสุขนะคะ อืม ตอนนี้คุณก็นะ เข้มแข็ง ตัดใจ อืม ตัดใจมุ่งเน้นหางานหาเงินรับความร่ำรวยความสำเร็จของเรานะคะ เป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วล่ะที่เราใช้พลังความเข้มแข็งของเราทั้งกายใจเพื่อจะ อืม เอ่อ ถ้าเรารู้สึกเหมือนว่ามีแฟนเหมือนไม่มีคือเราจะมีเพื่อ อืม นะคะ แบบนี้ โอเค Energy ดีที่สามก็จบไปประมาณนี้ อันนี้มันเป็นเหมือนเรื่องเล่าของแบบ past ในอดีตอะไรแบบนี้แค่นั้นให้เราได้รับรู้รับฟัง เพราะว่าเผื่อใครบางคนอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะ ให้คนรักเก่าติดต่อกลับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูดวงส่วนตัวพูดคุยกับหมอแจน ไม่เปิดกล้องนะคะผ่านไลน์สามสิบนาทีห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ห้าคำถามนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเป็นพิมพ์คำถามทิ้งไว้แล้วก็พิมพ์ตอบทางไลน์กลับไปท่านใดที่นะคะอยากสนับสนุนหมอแจนกดสมัครสมาชิกนะคะ คืนวันเสาร์ประมาณสองทุ่มนะคะหมอแจนจะโพสต์ในช่องชุมชนนะคะสำหรับสมาชิกจะเห็นนะว่าดูดวงฟรีคุณพิมพ์คำถามทิ้งไว้หมอแจนจะพิมพ์คำตอบให้นะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะอันนี้สำหรับคนที่สมัครสมาชิกนะคะเวลาสมัครสมาชิกแล้วเวลาที่คุณเม้นนะปุ๊บมันจะมีตัวสีเขียวขึ้นมานะอืมมีตัวสีเขียวเหมือนว่าเป็นสมาชิก เอฟ ซี พิเศษสำหรับหมอแจนอะไรแบบนี้นะคะก็ สี่อาทิตย์เอ่อเดือนหนึ่งสี่ครั้งก็นะหกสิบห้าบาทนะคะ เป็นการเหมือนว่าสนับสนุน Channel ชอบการอ่านผลงานของหมอแจนที่ทำให้เพื่อนๆที่รักได้ชมคลิปอะไรแบบนี้นะคะ โอเคแต่ถ้าท่านใดที่คิดว่าอุ๊ยไม่สะดวกหนูไม่มีเงินอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องสมัครได้เราก็ไม่ต้องซีเรียสเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะคือบางครั้งบางคนแบบ เอออยาก อยากโอนเงินสนับสนุนอยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันมีการพูดคุยกันในช่องชุมชนเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นบางทีอาทิตย์นี้พลังงาน energy อยากจะรู้ว่าอาทิตย์นี้เป็นอย่างไรอย่างเงี้ยเราเสีย หกสิบห้าบาทแต่เราได้ดูเดือนหนึ่งสี่ครั้งอันเนี้ยโอ้โหถือว่าโคตรคุ้มอ่ะนะอันนี้ก็คือเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกให้ เอฟ ซี ที่รักหมอแจนอะไรประมาณนี้ก็เป็นการแบ่งรายได้ให้ YouTube ด้วยนะเขามันเหมือนเรายืมพื้นที่เขาโฆษณาอย่างเงี้ยเออเราได้รับชมคลิปฟรี YouTube เขาก็หักรายได้ของเขาไปส่วนหนึ่งเนี่ยอืมไปเข้า YouTube ถ้าเราไม่ทำให้สมัครสมาชิกอย่างเงี้ยแล้วช่อง YouTube เราเขาก็ไม่ได้นำเสนอบางทีต่อไปเราก็จะไม่ได้มีช่องอยู่คงอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะหายไปไม่ได้ทำคลิปไม่ได้รับสารจากจักรวาลมาบอกเพื่อนๆที่รักนะคะโอเคฝากไว้นะอืมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะขอบคุณขอบคุณและขอบคุณค่ะ